เริ่มจาก KTB ก่อนละกันนะครับ KTB เนี่ยเมื่อวาน meeting ตอนเช้านะครับโทนรวมๆเนี่ยเป็นบวก นะครับเพราะว่า แนวโน้มภาพรวมครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะยัง ดีต่อเนื่อง จากครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ การตั้งสำรองนะครับ management ก็ชี้ว่าน่าจะอยู่ในระดับกรอบล่างของที่เขาประเมินเอาไว้ก็คือกรอบล่างก็คือ105 basis point นะครับเมื่อเทียบกับกรอบบนที่120ก็คือการควบคุม <coughs> หนี้เสีย นะครับรวมถึงการตั้งสำรองเนี่ยดูแล้วดีกว่าคาดนะครับเพราะว่าจริงๆครึ่งปีแรกเนี่ยการตั้งสำรองอยู่ประมาณสัก110กว่าๆนะครับเพราะงั้นถ้าลงไปถึงกรอบล่างได้เนี่ยแปลว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันต้องเหลือแค่ประมาณแบบต่ำกว่าเป้าด้วยซ้ำนะครับงั้นเนี่ยภาพรวมคุณภาพสินทรัพย์ดูโอเคนะครับงั้นเราเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะเห็น core performance เนี่ยยังเติบโตได้ต่อเนื่อง half on half นะครับอาจจะไม่ได้นับเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเข้ามาในช่วง Q4 นะที่มันเป็น seasonal แต่ถ้าตัดเรื่อง seasonal ออกไปเนี่ยครึ่งปีหลังน่าจะเห็นเทรนด์ที่ค่อยๆ improve ขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับบวกกับมันจะมีตัวช่วยเรื่องตัว non recurring item เข้ามาด้วย นะครับจากเรื่องการบินไทยเนาะที่เขามีแปลงหนี้เป็นทุนและมีเงินทุนอยู่ นะครับแล้วก็ราคาหุ้นการบินไทยก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็อาจจะมี investment gain เข้ามาเป็น buffer ให้เขานะครับสำหรับ manage ตัว bottom line มันค่อยๆดีขึ้นได้นะครับรวมถึงการคลายการตั้งสำรองด้วยนะครับ <coughs> ข้อที่2เนี่ยที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับ KTB ก็คือว่า ใน meeting ที่ผ่านมาหลายๆไตรมาสเนี่ยก็ธนาคารใหญ่ๆและหลายธนาคารก็ไฮไลท์เรื่องการทำ capital management การเพิ่ม dividend นะครับการซื้อหุ้นคืนนะครับ KTB อาจจะ meeting ช้าหน่อยนะแต่ว่าเขาก็มาด้วยทิศทางที่คล้ายๆกันนะครับงั้น KTB เองก็กำลังมอง room ในการ เรียกว่าทำ capital management เพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับจะเห็นว่าจริงๆปีที่แล้วเขาก็ทำไปดีขึ้นแล้วนะครับก็คือจ่ายปันผลเนี่ย payout ratio ก็อยู่ที่ 50% แล้วจากที่เมื่อก่อนเคยจ่ายที่ 25-30% มาตลอดนะครับทิศทางน่าจะยังเป็นในทางบวกนะสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่า capital ที่เขามีอยู่เขามองว่ามันมีอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มี buffer อยู่ค่อนข้างเหลือเฟือนะเมื่อเทียบกับ cycle เศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้แน่นอนนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง การซื้อหุ้นคืนนะครับที่ก็น่าจะอยู่ในการ consider เนาะของทาง
อืม
management แล้วก็ทางบอร์ดนะครับซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็น trigger สำคัญนะครับเพราะว่าซื้อหุ้นคืนเนี่ยนอกจากมันจะเป็นสัญญาณให้กับตลาดแล้วด้วยแล้วก็เหมาะสมที่จะทำได้ว่าหุ้นก็ยังเทรดอยู่ต่ำ book value พอสมควร นะครับแล้วก็เงินทุนก็เหลือค่อนข้างเยอะ liquidity มีพร้อมนะครับมันก็จะเป็นการช่วย enhance ตัว earning per share เนี่ยให้กับผู้ถือหุ้นได้ในทางอ้อมๆด้วยซ้ำนะครับงั้นก็ผมคิดว่า KTB เป็นตัวที่มี upside จาก
อืม
มุมตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ ปัจจุบันเรายัง assume dividend payout ratio ที่เท่าเดิมนะคือ 50% นะครับ
อืม
50% นี่ yield ก็สวยแล้วประมาณ 6.9% นะครับแต่ว่าถ้าเขาขยับเพิ่มสักนิดนึงสัก 5% จาก 50 เป็น 55 เนี่ย dividend yield มันเพิ่มขึ้นได้ถึง 70 basis point เลยนะก็คือมันขึ้นไป 7% กว่าซึ่ง management เนี่ยเขาพยายามจะดูให้ ไม่ด้อยกว่า peers ละกันนะสำหรับตัว
อืม
dividend yield เนาะที่ให้ดังนั้นก็ข้อดีก็คือเขาก็เพ่งเล็งตรงนี้อยู่กำลัง consider ตรงนี้อยู่นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นนะครับมีตำหนินิดเดียวแค่นั้นเองคือตอนนี้ทั้ง
อืม
sector เนี่ยเขามีจ่าย interim ใช่ไหมครับแล้วก็ไปจ่าย full year KTB เหลือเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่จ่ายปีละครั้งนะครับดังนั้นถ้าเอาปันผลต้องรอหน่อย
อืม ไอ้นี่เดี๋ยว อืม
เป็นช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับก็จะไม่เหมือนกับแบงก์อื่นที่เดี๋ยวจะมีทยอยประกาศ
อืมเมษา อืม
interim มาแล้วตรงนี้น่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะสำหรับมุมผู้บริหารนะครับ <coughs> สุดท้ายที่คุยกันเยอะอีกเรื่องนึงครับพี่บอมนะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเรื่อง hot issue การบินไทย
อืม
<coughs> นะ ก็ มีการแปลงหนี้เป็นทุนเนาะสำหรับ KTB ถ้าเราดูจาก ในเว็บตลาดหลักทรัพย์ก็เห็นว่าก็ถือหุ้นการบินไทยอยู่ 1,300 ล้านหุ้น
อืม
นะครับ ต้นทุนเนี่ยอยู่ประมาณ 2.50 บาท
โอ้โฮ 10 บาท
นะฮะอันนี้เนี่ยปัจจุบันน่าจะประมาณสัก
หมื่นล้าน
12-13 บาทใช่ไหมครับก็
10 บาท
ตรงนี้จริงมันเป็น capital gain นะ10 บาทต่อหุ้นนะครับที่เราไปคูณกันดูแล้วกันนะฮะ
อืม อืม
ทีนี้ วิธีลงบัญชีของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับ BBL เราเคยเล่าเรื่อง BBL ไปแล้วว่าเขาไม่ได้ mark to market ผ่าน P&L นะครับ แต่ว่าของ KTB เนี่ยเขา classify เป็นสินทรัพย์ที่ต้อง mark value เนี่ยผ่าน P&L ผ่านงบกำไรขาดทุนนะครับแล้วก็อีเวนต์มันมี lock up อยู่เนี่ย6เดือนนะแต่ว่าไตรมาส 3เนี่ยถ้ามันมีการเคลื่อนไหวราคาหุ้นแตกต่างจากทุนอะไรเนี่ยก็มีเรียกว่ามันมี mark กำไรเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ภาพตรงนี้น่าจะทำให้งบไตรมาส 3ไตรมาส 4มันผันผวนนะแต่อาจจะเป็นผันผวนเชิงบวกนะทีนี้ต้องไปลุ้นกันต่อว่าหลังหมด lock up นะครับแล้วก็หลังจากนั้นถ้าหุ้นยังยืนได้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าหุ้นลงก็อาจจะพลิกกลับมาเป็น negative นะครับจับกับตัวหุ้นนั้นมันก็มีความ sensitive เหวี่ยงไหวกับตรงนี้พอสมควรซึ่ง management เองเนี่ยเขาก็เตรียมแผนหลายๆอย่างนะเพื่อรองรับว่าไม่ให้ระยะกลางถึงยาวเนี่ยราคาหุ้นตรงนี้มันเข้ามารบกวน ความสามารถในการทำกำไรของเขาในแต่ละไตรมาสมาก นะครับ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือการตั้งสำรองนะครับปัจจุบันการบินไทยเนี่ย ก็คือถือว่าเป็นลูกหนี้ชั้น NPL แหละของ KTB นะครับแต่ว่าพอเข้ามาเทรดแล้วนะครับ performance ดูโอเคขึ้นนะกับหลุดออกจากแผนฟื้นฟูแล้วนะครับบวกกับงบ Q2 เข้าใจว่าดีด้วยนะฮะก็จะทำให้มันมีโอกาสที่จะ up stage ขึ้นไปนะจาก NPL ไปเป็นลูกหนี้ที่กึ่งปกติหรือว่าลูกหนี้ปกตินะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการคลายสำรองออกมาได้บ้างเขาตั้งแต่เดิมไป 100% นะครับทีนี้มูลหนี้เท่าไหร่เนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยนะแต่ว่าเราก็ลองตามดูจากข่าวเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้หลังจาก convert หนี้เป็นทุนไปแล้วเนี่ย น่าจะเหลือหนี้อยู่ไม่ได้เยอะแล้วแหละ 2,000 กว่าล้านเนาะแต่มันตั้งสำรองเต็มนะงั้นผมคิดว่าการ reverse ออกมาหลักสักพันล้าน 1,500 ล้านเนี่ย 2-3 ไตรมาสข้างหน้าเป็นไปได้ นะครับก็จะมีเป็น
อืม
buffer ช่วยอีกอันหนึ่งเหมือนกันเนาะแล้วก็ทำให้ coverage ratio เขาเนี่ยมัน 190% อยู่แล้วเนี่ยมันจริงๆมันอาจจะขึ้นไปได้อีกนะถ้าตรงนี้มันไม่ได้นับเป็น
อืม
NPL แล้วนะครับนั้นภาพรวมก็มองดีปรับแล้วกำไรขึ้นนะ 13-16% ในปีนี้แล้วก็ปีอีก2ปีถัดไปนะครับสะท้อนเรื่อง Bank Assurance ที่ขายดี นะครับตัว investment gain เนาะรวมถึงพวก transaction ต่างๆที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ credit cost ที่ต่ำกว่าที่เราคาดนะครับไปประมาณ20กว่า basis point นะครับก็ในภาพรวมแล้ว ROE ก็เลยมอง improvement ขึ้นมานะจากแต่เดิมเรามองแถวๆ8ตอนนี้เป็น 9% กลางๆถึง 10% แล้วนะครับอัปเกรดเป็น outperform ปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 26.5 จากเดิม 20.7 นะครับเพราะว่าเรามีการปรับ target price to book ขึ้นเป็น 0.78 เท่าของเดิมเราใช้ 0.63 เท่านะครับก็ based on long term dividend payout ratio ที่เรามองว่าจะเป็น 50% ของเดิมเราใช้
อืม
40 นะครับแล้วก็มีปรับ
อืม
delta ลงนิดหน่อยจาก 1 เท่าเป็น 0.9 เท่าให้มัน reflect ภาพจาก Bloomberg ค่าเฉลี่ยล่าสุดมา 5 ปี ซึ่งผมว่าก็เหมาะสมนะเพราะว่า risk ใน portfolio เนี่ยมันต่ำลงพอสมควรนะจากการที่พอร์ต SME มันเล็กลงมากเนาะแล้วก็ performance ที่มันดีขึ้นรวมถึง
อืม
buffer coverage ratio ต่างๆที่มันหนาขึ้นเมื่อเทียบกับ 5 ปีที่แล้วนะครับก็
อืม
มีการ fine tune ตรงนี้แล้วก็ กลับมาเชียร์ KTB อีกรอบหนึ่งนะครับ
ไอซ์ครับหลายคำถามเลยนะแล้วก็ผมเชื่อว่าผมถามผมไม่เปิดห้องแชทนะแต่ผมเชื่อว่าผมถามแทนเลยคือ
ครับ
แต่ละแบงก์อะลงบัญชีการบินไทยอะเหมือนหรือไม่เหมือนกันแน่มีหลายแบงก์ที่ convert หนี้เป็นทุนไอซ์อธิบายหน่อยว่าต่างกันยังไง
ครับก็ไม่เหมือนกันเนาะมันมี3แบงค์หลักๆเนาะที่เราเห็นจากใน
อืม
list เนาะในเว็บนะครับก็
อืมอืม
จะมี BBL มี KTB มี TTB
อืม
<coughs> สองคนที่เหมือนกันคือ BBL กับ TTB นะครับทหารไทยนะครับที่
อืม
กำไรราคาหุ้นการบินไทยขึ้นลงเนี่ยเขาไม่ได้ mark ผ่านทาง P&L นะครับเขาไปใส่ไว้ที่
อืม
OCI นะครับแล้วก็วิ่งเข้าที่
อืม
Equity เลย นะครับก็จะไม่ได้เห็นว่ามันมีความผันผวนตรงนี้เข้ามาในแต่ละไตรมาสนะครับ
อืม อืม อืม
การกลับสำรองนะครับ BBL พูดค่อนข้างชัดว่าไม่กลับสำรอง เราก็คือเขาขอเก็บ
โอเค
สำรองตรงนี้ไว้เอาไว้ใช้กับตัวอื่นหรือว่าเป็น
ดูไว้ อา
buffer เป็น management overlay นะครับ
อา
กรุงไทยก็เขาน่าจะกลับสำรอง เนาะตามสมควรที่เห็นกับความเสี่ยงที่เปลี่ยนไป
อืม
นะครับ TTB นะก็ยังไม่ได้แจ้งชัดว่ากลับหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะอยู่ในค่ายที่มันก็คงมี
อืม
release สำรองออกมาบ้างนะคงไม่ได
ครับ
้ conservative ขนาด BBL ที่เก็บไว้หมดนะครับ
ครับไอซ์ ผมถาม
BBL เป็นคนเดียวที่แจ้ง
อา
intention ว่าคงไม่ขายเลย
อืม
สำหรับการบินไทยนะครับแต่ต้องตามดูของ KTB กับ TTB ว่าหลังหมด lock up แล้วจะ action เป็นยังไง นะครับก็จะมี
ครับ
KTB ที่เจ้าเดียวนะครับพี่บอมที่เป็น mark to market ผ่าน P&L นะครับอีก2เจ้าเป็นเข้า
อืม
OCI ครับ
ซึ่ง <coughs> lock up นี่คือ6เดือนขายได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็12เดือนขายหมดได้เพราะฉะนั้นใครเล่นการบินไทยเนี่ยก็
ใช่ 6เดือนขายได้
enjoy สักประมาณ
25%
5ใช่ครับไอ้ถามนิดนึงการที่ แบงก์ BBL พักแบบ OCI KTB FVTPL เอาตัวทีมันแปลว่า Fair Value
เป็น OCI
ครับ
TPL ถูกแล้วครับ
ผมจะถามว่า มันแปลงเป็น มันแปลงหรือว่ามัน imply ได้ไหมว่าคนที่พักใน OCI อาจจะไม่ได้มีเจตนาในการขายแต่คนที่บันทึกแบบ FVTPL เนี่ย มีโอกาสในการขาย พูดอย่างนั้นได้ไหมการบันทึก2แบบเนี่ย
ก็จริงๆจะตีความแบบนั้นก็ได้
ไม่อย่างนั้น auditor ทำไมไม่อย่างนั้น auditor ทำไมให้ book กันคนละแบบ
ใช่ ใช่
อ่ะถูกไหมพี่ตีความแบบนี้ได้ไหม
จริง ถูกถูกถูกจริงๆจริงๆตีความแบบนั้นได้เพราะว่า
อืม
คือไอ้การจะเลือกบันทึกอะไรเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าแค่อยากจะเลือกก็เลือกได้ถูกไหมฮะมันต้อง
เออ
มีเหตุผลเบื้องหลัง นะครับมันต้องมีหลักการ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เข้า
อืม
OCI เนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่มันก็คือตีว่าเป็นเงินลงทุนระยะยาว นะครับคุณไม่ได้สนใจราคานะคุณจะลงทุนไปนานๆเพื่อเก็บปันผลหรืออะไรก็ว่าไปเป็นกลยุทธ์เป็น
อ๋อ อืม
strategic decision ของเขานะครับดังนั้นมันก็เลยไม่วิ่งผ่าน
อา
P&L ให้เราเห็นว่ามันขึ้นลงแล้วมันมารบกวนนะแต่คนที่เลือกเข้า
อืม
P&L ก็แปลว่า เขาก็อาจจะไม่ได้มี commitment ระยะยาวขนาดนั้น
อืม
นะครับแต่ถามว่าจะขายเมื่อไหร่นี่ก็เราก็ไม่มีใครรู้นะมันขึ้นอยู่กับ timing หรือว่า
นะครับ ใช่ อืม
เบื้องหลังหรือว่าเหตุผลในการที่มีเงินลงทุนอยู่ตรงนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้า P&L เนี่ยก็แปลว่ามันไม่ได้มีเหตุผลระยะยาวแหละในสำหรับตัวเงินลงทุนก้อนนี้นะครับ
อืมอันนี้เห็นด้วยนะแต่คือเราแต่ว่าระยะสั้นๆยังไม่ได้เห็นเนาะเพราะมันต้อง6เดือน 25แล้วก็1ปี100แต่ว่าเขาจะขายหรือไม่ขายเราไม่ทราบเนาะเขาก็อาจจะดูราคาอาจจะดูโมเมนตัมอยู่ๆการบินไทยอาจจะลอยรักคุณเท่าฟ้าขึ้นไปเลยก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้คำถามถัดมา
ครับ ครับ
คือ ถ้าให้เลือกระหว่างไอซ์มองว่า payout ratio ขึ้นจาก 40 ไปเป็น 50% หรืออาจจะมากกว่านั้นก็คือปันผลที่ไอซ์เพิ่มไอซ์บอกนะก็คือ yield เพิ่มอ่ะกับซื้อหุ้นคืนอ่ะไอซ์คิดว่าแบบถ้าดูทรงนะเขาไม่ได้ปฏิเสธทั้งคู่เลยนะคืออาจจะทำพร้อมๆกันก็ได้หรืออาจจะเลือกทำนะไอซ์คิดว่าอันไหน อาจจะเพราะอย่าง TTB อ่ะไอซ์เคยบอกว่าปันผลมันประมาณ 6-7 แต่มันมีซื้อหุ้นคืนแล้วก็เอาซื้อหุ้นคืนมาบวกเป็นเหมือนแบบ yield เพิ่มเติมขึ้นมาเกือบ10เนาะนะครับ KTB เนี่ยไอซ์แบบเรื่องมันยังไง
โอเคก็ผมว่าเรื่องการปรับเพิ่ม payout เนี่ยเป็นอันที่ผมว่าเป็น มันถึงมือง่ายกว่ามันขยับง่ายกว่า นะครับซื้อหุ้นคืนมี detail ค่อนข้างเยอะเนาะที่อาจจะแบบว่าซื้อกี่หุ้นวงเงินเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
อืม
นะครับก็แต่ผมไม่ได้แต่จริงๆในใจผมคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นทั้งสองแบบนะทั้งสองอันนะแต่อาจจะเนื่องด้วยเงื่อนเวลาที่ต่างกัน
อืม อืม
นะครับเรื่องปันผลเป็นอะไรที่พอคาดหวังและจับต้องได้มากกว่าเพราะว่าถ้าดูจากปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆธนาคารเนี่ยเขาก็เพิ่ม payout ratio ไปอยู่ระดับ 60 70 80% กันหมดแล้ว นะครับของ
อืม
KTB ยังอยู่ที่ 50 นะครับงั้นผมคิดว่าถ้าเขาดูเทียบ peers เขาอาจจะเห็น room ตรงนี้ในการขยับเข้าไปเนาะแล้วก็สินเชื่อเอง demand เขาก็ไม่ได้โตแรงเหมือนภาพ industry แหละ industry ก็ไม่ได้โตเหมือนกัน นะครับงั้นฝั่งปันผลดูแล้วขยับง่ายแล้วก็มีเหตุผลรองรับเยอะนะครับส่วนซื้อหุ้นคืนผมว่าก็เป็นอีก way นึงที่น่าสนใจคือหลายๆธนาคารก็ทำไปแล้วเนาะ KKP TTB ก็เพิ่งจบวงเงินไปนะครับงั้น
อืม TTB
KTB จะทำเพิ่มอีกอันหนึ่งผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องเทคนิคอะไรเนาะเพราะว่า
อืม
ถ้าดูจาก ratio เงินกองทุนเขาก็เยอะกว่า2แบงค์ที่เรากล่าวไปอีกนะครับ coverage ratio ก็เยอะกว่า2ธนาคารที่ซื้อหุ้นคืนไปแล้วงั้นทุกอย่างมันก็ตอบโจทย์ว่าจะทำก็ทำได้ทีนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแล้วก็เรื่องของเวลาแล้วก็ timing ที่ทาง management และทางบอร์ดเขามองแล้วก็อาจจะกำหนดออกมา
โอเคครับก็ถ้าผมกล่าวฟังจากไอซ์มาตั้งแต่2สัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ย ก็คือเราอาจจะชอบ BBL กับ ตัว Tisco น้อยหน่อยเนาะแล้วก็มา
ครับ
ตัว pick ของเราเนี่ยก็จะเป็นเกียรตินาคินในฝั่งของการ boost ROE ธุรกิจรถดีขึ้นแล้วก็มี TTB เนาะที่มีปันผลบวกซื้อหุ้นคืนแล้วก็ไส้ในดู soft ให้ไส้ในดูดีนะครับแล้ววันนี้เราก็มี KTB อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับอ่ะ
ครับ
จบแบงค์สั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับ